ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้น้านุชวนเที่ยวพาทุกท่านมาบำรุงรักษารถยนต์ที่เรารักนะครับสำหรับรถที่นานุวันนี้จะมาซ่อมบำรุงก็เป็น โตโยต้า วีโก้ นะครับ ปีประมาณ สองพันสาม ถึง สองพันห้า นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้จะมา maintenance เรื่องของ กรองโซล่านะครับ ซึ่งเวลาที่เราขับไปแล้วรถมีอาการบูบนะครับ หรือว่าดับ หรือว่ามีอาการสะดุดเนี่ย ปัญหาหนึ่งที่สำคัญก็คือกรองโซล่าของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้หน้าตาของเจ้ากรองโซล่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือกรองโซล่าที่ดำนะครับ ดำสนิทเลยนะครับ แต่บางคนก็จะดำมากกว่านี้ แล้วก็เจ้าห่วงยางบางทีก็เสื่อมสภาพนะครับ ดังนั้นใครที่ไปซื้อนะครับ ก็จะ ได้มาพร้อมกันทั้งกรองโซล่าและ ไอ้เจ้ายางที่เป็นขอบวงนะครับ นานุก็ไปซื้อมานะครับเนี่ยกรองโซล่าของแท้นะครับ ที่ร้านบางไผ่ตรงแยกพระประโทนนะครับ ก็ราคา สี่ร้อย บาทนะครับ สำหรับการเปลี่ยนกรองโซล่านั้นเนี่ย เบื้องต้นก็ต้องบอกว่าศึกษามามากพอสมควรนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้มีแค่นี้เองครับ สกุไลอันนึงกับ ครีม ซึ่งเป็นครีมอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องมี หน้ากว้างนิดหน่อยนะครับ เพื่อใช้ในการบีบเจ้าสายยางรัด กรองโซล่าไอ้สายยางรัดไอ้ตัวสายยางที่เข้า กรองโซล่านั่นเองนะครับ ส่วนขั้นตอนและวิธีการนะครับ ต้องบอกว่า ง่ายเหลือเชื่อนะครับ จากที่ดูคลิปมานี่ เยอะนะครับ แล้วก็ทำค่อนข้างจะยาก พอมาลองทำเอง รู้สึกมันง่ายง่ายมากนะครับ เลยต้องการทำคลิปนี้เพื่อทำมาเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านที่กำลังคิดจะเปลี่ยนกรองโซล่าเองว่า มันไม่ได้ยากและมีขั้นตอนมากมายเหมือนกับที่เราดูจากหลายๆส่วนนะครับ มันเป็นยังไงมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวไปชมคลิปนี้กันครับ เปลี่ยนกรองโซล่าแบบสบายเบิร์ดเบิร์ดครับ ต้องบอกว่าก่อนหน้าที่นานุจะเปลี่ยนกรองโซล่าเนี่ยนะครับ ก็มีคนบอกว่าอาจจะเป็นเพราะมีน้ำเข้า ในส่วนของกรองโซล่าหรือไม่นะครับ ก็มาเปิดคู่มือที่อยู่ตรงนี้นะครับว่าถ้าสัญญาณไฟเตือนกระพริบให้ถ่ายน้ำทิ้ง ถ้าสัญญาณไฟเตือนยังติดค้างอยู่รีบนำรถไปที่ศูนย์บริการโตโยต้าทันที ก็คาดว่าน่าจะให้เปลี่ยนในเรื่องของกรองโซล่านี่แหละครับ ดังนั้นถ้าเกิดไฟมันโชว์เนี่ยนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนแบบที่ นานุได้ให้ดูนะครับ จุดที่มันจะบิดตรงนี้ครับ แล้วมันจะมีรูน้ำออกนะครับ ก็คือน้ำมันและก็น้ำที่ผสมกันอยู่ จากนั้นเราก็บิดคืนนะครับ พอบิดคืนแล้วถ้าเกิดไฟมันหายก็แสดงว่า อาจจะมีน้ำอยู่ในไส้กรองนั้นนะครับ แล้วก็ยังใช้งานได้อยู่ แต่ถ้าเกิดไฟโชว์ยาวๆแบบของนานุนี่ก็เขาเตือนว่าต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนกรองโซล่านะครับ ก็พูดถึงขั้นตอนก่อนเลยนะครับ ขั้นที่หนึ่งเราก็ดับเครื่องบิดกุญแจนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เดี๋ยวเราจะถอดสายไฟสองเส้นนะครับ ถอดสายยางสองเส้น โดยใช้เครื่องมือที่เรามีมาเนี่ยนะครับ นานุเองเนี่ยทดลองแล้วทำไปหนึ่งรอบนะครับ รู้สึกมันง่าย แล้วก็ไม่เหมือนกับที่ดูมาเลย ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะทำคลิปนี้ดูไปด้วยกันนะครับ ว่ามันง่ายยังไง ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถอดออก แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกลับเข้าไปใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ครับเจ้ากรองโซล่าที่เราพูดถึงนะครับ มันจะมีตัวที่เป็นสายไฟตัวที่หนึ่งตัวนี้ แล้วก็สายไฟตัวที่หนึ่งตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสายยางจุดที่หนึ่ง สายยางจุดที่สองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยเราใช้มือบีบก็ออกแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยที่บอกว่าต้องใช้เครื่องมือก็คือต้องใช้คีมหน้ากว้างหน่อยนะครับ ในการบีบเขา ครับ บีบเขา บีบปุ๊บ ซึ่งก็แล้วแต่บางคันด้วยนะครับว่าไป maintenance ตัวนี้มาแล้วอาจจะเป็นแบบที่คีบที่บีบแล้วแต่นะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราจะใช้สกุไลในการจิ้มแล้วก็งัดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวของมันเนี่ย มีลักษณะเป็นแบบเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ใช้สกุไลงัดขึ้นนิดนึง แล้วเราก็ดึงออกนะครับ เริ่มจากจุดแรกก่อนนะครับ ผมก็ใช้เจ้าคีมล็อกเนี่ยนะครับ บีบเจ้าตัวรัดสายยางเนี่ยนะครับ ฟึบ นะครับ แล้วก็ล่นออกไปนะครับ แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เอามือบีบไปแล้วตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาถอดนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ใช้มือของเราเนี่ย ค่อยๆดันออกไป ซึ่งเขาจะมีล็อกยางของเขาอยู่แล้ว นะครับ ฟึบ แล้วก็ตัวนี้ก็ดึงออก ฟึบ ง่ายมากนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ เราจะต้อง ใช้เจ้าสกุไลปากแบนเล็กๆเนี่ยนะครับ งัดไม่ต้องมากครับ งัดให้เพเยออย่างเดียวนะครับ พอเพเยอเสร็จแล้วเนี่ย การถอดออกก็ง่ายนะครับ ส่วนเจ้าตัวด้านหลังนี้จะเป็นแค่การบีบนะครับ เพราะเขาจะเป็นเขี้ยวเฉยๆ ฟึบนะครับ เนี่ยเขาจะเป็นเขี้ยวเฉยๆ เป็นกระเดื่องบีบ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ พอเราแค่จับแล้วก็บีบก็หลุดออกมาเลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เราก็สำเร็จเสร็จสรรพแล้วนะครับ ในเรื่องของการบิดนะครับ มันจะมีข้อต่อที่อยู่ตรงคอมันตรงนี้ เราก็บิด นะครับ โดยการบิดเนี่ย ถ้าเป็นแบบอย่างนี้ ก็คือออก บิดอย่างนี้ก็คือเข้านะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะถอดออกนะครับ ถอดออกก็คือบิดไปด้านนี้นะครับ เพื่อที่จะออก ต้องบอกว่าผมเนี่ยทำเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็ มาย้อนวิธีการให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ว่า ในการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากนะครับ ทีนี้ในช่วงการบิดเนี่ยเราบิดแน่นก็จะ ดีนะครับ แต่ว่าอย่าให้แน่นมากเห็นไหมครับ ถ้าเราทำถูกนี่ การบิดก็จะง่ายเลยนะครับ นี่ออกแล้วนะครับ ทีนี้จุดสังเกตก็คือเวลาที่เรา จะใส่เจ้าตัวนี้เนี่ย ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของสายยาง มันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้ครับ เขี้ยว เป็นแบบสี่เหลี่ยมดำๆ เราก็จำไว้ว่ามันอยู่ร่องไหน นะครับ อย่างของนานุนี่ก็ ใส่ลงไปแล้วนะครับ นี่เขี้ยวมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมสายยาง ร่องนี้นะครับ ดูนิ้วชี้ผมนะครับ ฟืบ เห็นไหมครับ จะมีเขี้ยวดำๆของมันอยู่ เอาไว้เป็นจุดสังเกตครับว่าเราลงไปรูไหนก็ขึ้นมารูนั้นนะครับ ทีนี้เวลาที่เราเอาออกมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีน้ำมันออกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ค้างอยู่ใน เจ้ารูเนี่ยครับ ค้างอยู่ในเจ้ารูนี้ มันจะมีตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่บิดเอาน้ำมันออกนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับ เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่บิดเอาน้ำมันออก เราก็แค่คลายโดยการบิดย้อนอย่างนี้นะครับ บิดย้อน ปึ๊บ ก็จะมีเสียงดังกึกนะครับ ไม่ต้องตกใจ บิดไม่ต้องออกทั้งหมดนะครับ เพราะข้างในเขาจะมีลูกยางอยู่ พอบิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันน้ำมันจะออกจากรูนี้ครับ นี่ นี่ครับ เนี่ยน้ำมันก็จะออกจากรูนี้นะครับ เราก็เอาภาชนะมาใส่ นะครับ แล้วก็ดูภายในว่า มันสกปรกไหม อย่างของนานุนี่ไม่สกปรกนะครับ ก็คือไม่มีตะกอนไม่มีอะไรเลย ที่เปลี่ยนเพราะว่าไส้กรองมันตัน นะครับ แล้วมันก็โชว์ไฟที่หน้าปัดด้วยนะครับ เสร็จแล้วนานุก็พอเสร็จนานุก็บิดกลับ อ่า เสียงดังกึกกึกก็แสดงว่าแน่นแล้วนะครับ โอเคไหมครับ จุดหนึ่งนะครับที่ โตโยต้า วีโก้ เราจะมีไม่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวที่ติดอยู่กับเจ้าตัว กรองโซล่าที่เป็นตัวเครื่องของมันเนี่ยนะครับ บางอันก็จะเป็นแค่เหล็กยื่นขึ้นมา แล้วก็จะเป็นตัวเสียบลงไป แต่ของนานุเนี่ย การแกะออกมาเนี่ยค่อนข้างจะลำบาก ดังนั้นเขาจึงออกแบบมาเพื่อ ให้เปลี่ยนง่ายขึ้นนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องยกออกมา ไม่ต้องเสียบเข้าไป โดยการที่เรา นะครับ แค่เปลี่ยนไส้กรองแล้วก็เอามาวางให้ตรงรูปก็ใช้ได้เลย ทีนี้วางตรงรูปคืออะไรไปชมกันครับ เอาละ คราวนี้เราก็มาดูนะครับ อันนี้คือที่นานุใส่คาไว้แล้วนะครับ นั่นก็คือว่าเวลาที่เราใส่ลงไปเนี่ยนะครับ เจ้าตัวกรองเนี่ยผมก็ไม่อยากจะจับเยอะเพราะว่ามันจะดำนะครับ แต่ก็อ่ะลองแกะใหม่อีกรอบ นะครับ ในการแกะนะครับจะเห็นได้ว่าเขาจะมีขอบยางอยู่ขอบๆนะครับ แล้วก็จะตัวด้านในเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะเป็นนูนสองด้านนะครับ นั่นแปลว่าเราเนี่ยต้องกดเจ้าตัวนี้นะครับ ให้ไปชนกับเจ้าตัวดำที่อยู่ด้านใน และต้องมีลักษณะ ตรงนะครับ ตรงไม่เอียงคดไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ มันจะทำให้การใส่ตรงนู้นเนี่ยไม่ลงร่องได้ง่ายนะครับ เวลาใส่ก็จะมีบางคลิปนะครับที่เป็น อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้กดแค่กดก็สบายจริงๆนะครับ แค่กดก็สบายจริงๆ ดังนั้นเวลาที่เรากดนะครับ เราก็เอามือนะครับกดลงไป นะครับ เวลากดลงไปเขาก็จะมีรูปร่างตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดทุกด้าน แต่เวลาที่เรากดลงไปเนี่ยนะครับ ก็ดู ว่าสันฐานของเขาเนี่ยอยู่ในทรงที่ขนานไปกับตัวกระบอกไหม นะครับ ซึ่งซึ่งถ้าเขาขนานกับตัวกระบอกเนี่ย เวลาเราไปใส่เนี่ยนะครับ ก็จะใส่ง่าย ก็พยายามบีบอัดให้แน่น นะครับ บีบอัดให้แน่น เทคนิคก็คือกดตรงนี้นิดนึงให้ลมเขาระบายออกนะครับ พอลมเขาระบายออกเนี่ย แต่ต้องระวังนะครับ ตรงเนี้ย ระวังน้ำมันเครื่องจะพุ่งเข้ามาหาเรานะครับ ก็กดไปครับ กด พอกดไปปุ๊บเราจะรู้เลยครับว่ามันตึงมือแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย ถ้ามันยังไม่ดิ้นอยู่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็พยายามให้อยู่ในรูปร่างที่ถูกต้อง แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปประกอบกันนะครับ เข้าที่เดิม ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างกองเก่ากับกองใหม่เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าด้านนอกเนี่ยนะครับ ยังขาวอยู่เลยนะครับ แต่ด้านนี้ลูกนี้เนี่ย ดำไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้ามองจากด้านในเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า ดำแล้วนะครับดำแล้ว นะครับ เนี่ยเจ้าตัวกรอง ตัวนี้ก็คือกรองโซล่านะครับ ที่ทำให้เครื่องของเราเนี่ย รับน้ำมันไปอย่างดีนะครับ รับน้ำมันไปอย่างดี โดยที่ไม่มีสิ่งปลอมปนเข้าไปอยู่ในเครื่องยนต์ของเรา แล้วก็ไม่ทำให้เครื่องยนต์เราเสียหาย จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องดูแล maintenance บ่อยๆนะครับ แต่มันจะฟ้องที่หน้าปัด เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับ คราวนี้เราก็จะมาใส่กลับกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราเอาเจ้าตัวนี้ไปใส่กรองมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะโดนมือผมดำนิดหน่อย ทีนี้ในส่วนนี้นะครับ เราก็วางตามที่บอกไว้นะครับ เขาจะมีล็อกของเขาอยู่ นะครับ ผมก็วางล็อกปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพอเราวางลงไปเนี่ย มันจะลงล็อกพอดี พยายามลองกดดูนะครับ เนี่ยเขาจะลงได้อีกนิดหน่อยทุกด้าน พอลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็อย่างที่บอกนะครับ เราก็ต้องค่อยๆหมุนนะครับ ไปด้านนี้คือออกด้านนี้คือเข้า นะครับ นี่เราก็จะหมุนไปนะครับ พยายามหมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอทางของเขา นะครับ ถ้าสมมติเราไปทางผิดเนี่ย มันจะแน่นนะครับ แล้วมันก็จะไปไม่ได้ นะครับ ถ้าไปไม่ได้อย่าฝืนครับ เอาออกมา แล้วก็ไปใหม่ นะครับ จะรู้ได้ไงว่าแน่นตรงรอยต่อเนี่ยนะครับ มันจะสนิทกัน นะครับ ฟันของมันเนี่ยจะสนิทกันเลยนะครับ เอาละนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ก็บิดพอตึงมือนะครับ พอตึงมือตอนนี้ก็เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ขั้นต่อไปเราก็ใส่ เจ้าสายยาง ใส่เจ้าสายยาง นะครับใส่เจ้าสายไฟ ทีนี้ใส่ไฟเนี่ยเราจะยังไม่ใส่นะครับถามว่าทำไม เดี๋ยวมีเฉลยลืมบอกไปนะครับว่าในระหว่างที่เปลี่ยนเนี่ยนานุเนี่ยเปลี่ยนขอบยางไปแล้วนะครับขอบยางเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณขอบ ของไอ้เจ้าตัวเกลียวนะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับบางคนเขาไม่เปลี่ยนอันนั้นก็แล้วแต่เขานะครับแต่ว่าเวลาที่เราไปซื้อมาเนี่ยเขาก็จะแถมเจ้าตัวนี้มาให้ด้วยนะครับซึ่งเจ้าขอบยางเนี่ยจะอยู่ที่ขอบนอกของเจ้าตัวเครื่องนะครับเจ้าตัวกรองที่อยู่ด้านนอกนะครับอันนี้ก็ฝากอย่าลืมเปลี่ยนกันนะครับ ขออภัยด้วยไม่ได้ ถ่ายให้ดูนะครับ ทีนี้ในส่วนของอันนี้เราก็ ดูให้ตรงร่องเดิมนะครับ ถ้ามันมีรอยเก่าอยู่เราก็ให้ตรงรอยเก่าเขาก็จะสนิทในแบบของเขา นะครับเจ้าส่วนนี้เราก็ ใช้เจ้าคีมล็อกเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อย ครับหลังจากที่เราทำการต่อเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการแยกน้ำมัน นะครับแยกน้ำมันก็คือการกดลงไปที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เพื่อเติมน้ำมันเข้าไปที่ตัวกรองแล้วก็ให้น้ำมันเนี่ยวิ่งไปที่เครื่องยนต์นะครับเราจะแยกน้ำมันจนกว่าตรงเนี้ย มันแข็งมือนะครับก็คือกดลงไปแล้วมัน ไม่ลงแล้วนะครับหรือว่ามันมันตึงมือเขาเรียกตึงมือเขาเรียกวิธีการนี้ว่าการแยก นะครับเมื่อกี้แยกไปสอง สามแล้วนะครับ ก็แยกไปเรื่อยครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมาดูซิว่ากว่าจะเต็มเท่าไหร่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่งร้อย นะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยครั้งนะครับโดยประมาณนี้ก็แข็งแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยครั้ง นะครับทีนี้หนึ่งร้อยครั้งเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะเสียบสายซึ่งสายที่เราเสียบก็ เสียบผมเสียบด้านข้างก่อนแล้วกันนะครับชึบเพราะมันง่ายนะครับจากนั้นก็เสียบสายดำก็เสียบกึ๊บ เข้าร่องนะครับมันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ดันให้เข้าร่องกึ๊บแปะเรียบร้อยครับขั้นต่อมานะครับเราก็จะทำการลบไฟไอ้เจ้ากรองโซล่าตัวนี้นะครับ โดยวิธีการก็คือ ดับสวิตช์นะครับ แล้วเราก็จะไปดึงสายหน้า นะครับ เราก็จะมาดึง ไอ้เจ้าตัวนี้ออกนะครับ เจ้าตัวนี้ นะครับ นี่ กดที่ตูดมันก็ได้นะครับ ถ้ามันแน่นก็ใช้ ไอ้ตัวแบนอย่างที่บอก เสร็จแล้วก็จะกลับไปที่รถนะครับ เพื่อ ไปเปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็กลับไปเปิดสวิตช์ ฟึบ อ่า พอเปิดสวิตช์เสร็จ เราก็จะกลับมาที่หน้าด้านหน้าอีกนะครับ เปิดสวิตช์แล้วก็ทำการเสียบปลั๊ก เจ้าตัวนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ฟึบ เรียบร้อย พอเสียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับมาดูซิว่า เขายังอยู่ไหม จ๊ะเอ๋ หายไปแล้วครับ แล้วเราก็ทำการสตาร์ทรถได้เลยครับ ชึบ อ่า ดูซิเขายังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วนะครับ นี่หายไปแล้วนะครับ เจ้าสวิตช์ของเรา ไอ้เจ้าไฟสัญญาณกรองโซล่าเรา นะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของการ maintenance กรองโซล่าของเรานะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับสำหรับการเปลี่ยนไส้กรองโซล่าของ วีโก้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมช่าง ดี ไอ วาย นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกคลิปที่ได้ให้ความรู้กับน้านุเพื่อเอามาใช้ทดลองจริงที่หน้างานตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนได้จริงทำได้จริงทุกคลิปเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้นะครับสำหรับคลิปนี้น้านุชวนเที่ยวนะครับ มาซ่อมแล้วก็บำรุงไส้กรองโซล่าพี่วีโก้ก็สำเร็จด้วยดีนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ ตั้งใจจะทำด้วยตนเองนะครับ ก็เสียค่าใช้จ่ายน้อยในยุคที่ข้าวยากหมากแพงอย่างนี้นะครับ ก็อะไรที่ทำได้ก็ทำไปเถอะครับนะครับ อะไรที่ทำไม่ได้ อย่าทำให้พี่ๆช่างเขาได้มีอาชีพได้ทำมาหากินกันไปนะครับ ส่วนเรื่องง่ายๆ เรื่องอะไรบางอย่างที่เราสามารถบำรุงรักษาได้ก็ ลองทำดูนะครับ อาจจะไม่ยากอย่างที่คิดสำหรับคลิปนี้น้านุชวนเที่ยวพาทุกท่านมาชมแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามวันนี้ โชคดีมีความสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ